มึงให้กูเรียกสิ่งนี้ว่ากระเป๋าตังค์ wallet ไหม
เอาเงินไปเลยดีกว่า
เอาจริง
ทำมาปีหนึ่ง ยังไม่ได้ขนาดนี้
ๆแต่ทุกวันนี้ก็เจอชีวิต ชีวิตแกไม่ได้ช่วยเลยพระท่านพรผงน้อยไม่ได้ช่วยเลย
ต่อต่อ
ทำไมมีอีกแล้ว
มนุษย์
ตามี
อ่ะนักแสดงที่ดีต้องทำได้เอาจริง
ผมว่าพี่อ่านหน้าลองก่อนนะ
ไม่ดีนักแสดงที่ดีต้องทำได้อ่ะผมกินได้เอา กินได้
มาหลายวันแล้ว
เออก็ต้องทำได้
อย่างนี้
สุ่มเป็นเดือนอ่ะ
อืมอืม
เอามาจาก
เข้าใจแล้วว่าทำไมพี่โอ๊ตต้องต้องใส่หมวกเพื่อเหมือนเคโลอ่ะ
อันนี้วิวิทให้ครับผม
อ๋อ
วิให้ทำไม
วิวิท
ใช่
วิวิให้ทำไมพี่โอ๊ตไม่ถูกใจเหรอ
เสียงแข็งเลยอ่ะ
วิวิทคิดอะไรปะเนี่ย
ตอนนั้นเวิร์กช็อปไง
เออ
โอ้ย